สำหรับการส่งสินค้าให้กับคลังย่อย ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่ 6 ก็คือการส่งให้กับคลังย่อย วิธีการก็คือให้เลือกใบเบิกที่เราได้ทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเขียว กดปุ่มรายการส่ง หากเคยมีการส่งแล้ว หน้าจอจะแสดงประวัติการส่ง หากยังไม่เคย ก็สามารถกดปุ่ม ส่ง ออกใบส่งสินค้าใหม่ แต่หน้าจอจะไม่แสดงใบที่เคยส่งมาแล้วค่ะ ระบบจะดึงเอาข้อมูลที่เราได้ทำการออกใบขอเบิก หรือใบขอเบิกจากหน่วยงานมาแสดงให้ ซึ่งในการจ่ายเราสามารถเลือกล็อตจ่ายได้ หรือหากเราไม่เลือกล็อตจ่าย ระบบจะทำการส่งสินค้าให้ตามวันหมดอายุ ซึ่งจะทำการส่งตามวันที่หมดอายุก่อนเท่านั้นค่ะ หากเราไม่ต้องการจ่ายตามจำนวนที่ขอเราสามารถมาแก้ไขจำนวนจ่ายได้ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มบันทึก เมื่อทำการกดปุ่มบันทึกแล้ว หากมีการส่งครบ ระบบจะทำการเปลี่ยนรูปนาฬิกาทรายให้เป็นรูปลูกศรสีเขียว แสดงหมายถึงว่าเราได้มีการส่งครบแล้วค่ะ